And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับทุกๆวันพฤหัสบดี eFootball ก็จะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์นะครับตามเวลาปกติก็เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามนะครับอันนี้ไม่รวมเลื่อนนะครับแต่ปกติก็จะไม่ค่อยตรงนะฮะสำหรับวันนี้คลิปนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาทำคลิปข่าวอะไรมาบอกแล้วนะครับเพราะว่าโอ้โหข่าวที่ออกมาตั้งแต่เช้าเนี่ยมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นักนะครับผมอย่างเช่นการชดเชยนะครับชดเชยสิ่งที่อัปเดตไปครั้งก่อนในวันที่สี่กันยายนพฤหัสบดีที่แล้วเนี่ยมันก็จะมีบางข้อความที่อาจจะทำให้สับสนนะครับมีความผิดพลาดอะไรไปเนี่ยเขาจะชดเชย หนึ่งหมื่น จี พี โคตรเยอะนะครับก็ที่บอกว่าตอนที่ปิดปรับปรุงสี่วันเนี่ยก็จะสามารถเข้าไปเล่นแบบ friend match หรือ trial match ได้นะครับผมแต่สุดท้ายก็เข้าไปเล่นไม่ได้จำได้กันใช่ไหมนะครับเข้าเล่นได้ทีเดียวคือวันพฤหัสเลยนะครับผมเขาจะชดเชยกรณีเนี้ย หนึ่งหมื่น จี พี นะครับโคตรเยอะ ตามคาดเลยครับชดเชยแบบนี้เสมอนะครับก็มาเลยไม่ได้โพสต์บอกแล้วไม่ได้ทำคลิปบอกนะอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่สองก็ชดเชยเหมือนกันนะครับสำหรับพฤหัสบดีที่แล้วเนี่ยใครที่มีนักเตะ Visionary Pass นะครับเป็นตัว Show Time ใช่ไหมแล้วมันบั๊กนะครับมันไม่สามารถแสดงผลได้ skill มันหายไปแล้วเขาก็แก้ไขให้ในวันต่อมาใช่ไหมแก้ไขไปแล้วนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเขาก็จะชดเชยให้สำหรับคนที่มีนักเตะ skill Show Time แล้วมีปัญหาในวันนั้นเนี่ยอันนี้ชดเชยดีหน่อยนะก็ดีขึ้นมากว่าเดิมนะครับก็ให้ ห้าหมื่น จี พี นะครับเฉพาะคนที่มีนักเตะ Show Time แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับ Visionary Pass นะครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนนะครับก็จะชดเชยให้วันนี้เหมือนกัน ห้าหมื่น จี พี ถ้าเกิดใครได้ ห้าหมื่น จี พี ก็หมายความว่าคุณได้ชดเชยในกรณี skill Visionary Pass ที่มีปัญหานั่นเองนะครับผมส่วนอีกอันนึงก็เป็นการย้ำเตือนมาเนี่ยน่าจะมีคำถามไปเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับอีเวนท์ที่มันต่อเนื่องจาก eFootball สองพันยี่สิบสาม นะอีเวนต์หกร้อยห้าสิบ ล้านดาวน์โหลดแคมเปญใช่ปะใครเล่นตามจำนวนแมตช์เท่านี้เนี่ยก็จะได้ทองไงสูงสุดเนี่ยเล่นให้ครบห้าสิบแมตช์ใช่ปะเราก็จะได้รวมทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบทองอ่ารวมทั้งหมดสามร้อยทองนะครับผมห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบทองบางคนยังงงว่าเอ๊ะทำไมผมไม่ได้สามร้อยทำไมผมไม่ได้ผมได้ไม่ครบสามร้อยผมได้แค่ห้าสิบผมได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบอะไรพวกนี้นะครับเหมือนเขาประกาศย้ำอีกทีนึงว่าถ้าเกิดคุณจะได้ครบสามร้อยเนี่ยคุณต้องเล่นตามจำนวนตามนี้เลยนะครับหลายคนเข้าใจแล้วแต่ก็มีบางคนที่ยังไม่เข้าเข้าใจผมก็คิดว่ามันไม่ค่อยสำคัญอะไรผมก็เลยไม่ได้โพสต์ด้วยไม่ได้ทำคลิปด้วยนะครับเนี่ยสามข่าวเนี่ยมันไม่ค่อยแบบว้าวเท่าไหร่ผมก็เลยคิดว่าไม่น่าทำคลิปนะครับผมทำคลิปทำคลิปไม่ใช่ทำคลิปทำคลิปนะครับแต่ว่ามันมีอีกข่าวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับก็คือ Account Suspension หรือว่า ไอ ดี จะโดนแบนนะครับ ไอ ดี โดนแบนโอ้โหคำนี้หูผึ่งเลยนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ประกาศเฉพาะข่าวระบบคนที่เล่นระบบ mobile นะครับ iOS กับ Android นะครับผมก็เนื้อหาสำคัญเขาบอกว่าเอ่อเพื่อให้สอดคล้องกับเงื่อนไขการใช้บริการของเกมนี้นะครับผมเราจะเราได้ไม่ใช่เราจะนะครับเราได้ทำการ suspend คือแบนนะครับผมลงโทษบัญชีที่ มีพฤติกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับในการเติมทองและยกเลิกนะครับก็หมายความว่ากดซื้อทองเติมทองและยกเลิกแบบต่อเนื่องนะครับผมก็คือเติมทอง eFootball Coin นั่นแหละครับผมหมายความว่าไงหมายความว่าใครที่กดเข้าไปเติมทองแล้วนะครับผมแล้วไปกดยกเลิกทีหลังอาจจะเป็นเพราะหลายๆสาเหตุก็ตามแต่ละครับอาจจะจงใจหรือไม่ได้จงใจก็ตามอันนี้ผมเข้าใจนะเข้าใจบางคนที่เติมทองแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยทองมันเข้าช้าหรือมันไม่เข้าใช่ไหมมันก็มีรายการค้างนะครับใน Google ก็ตามอะไรก็ตามเนี่ยบางคนก็ไปกดยกเลิกเพื่อให้เพื่อให้ทำรายการใหม่ถูกไหมอันนั้นก็น่าน่าเห็นใจนะครับผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าในทางเทคนิคเนี่ยทางโคนามิเขาจะไปดูแบบไหนอะไรบ้างนะครับแต่เขาใช้คำว่า continuously คือมีการทำพฤติกรรมแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะครับหมายความว่าถ้าใครที่กดเติมทองแล้วแล้วดันเอาทองไปใช้แบบไปไปเปิด Epic นะครับแล้วไปกดยกเลิกอาจจะไปยกเลิกกับธนาคารหรือว่าต้นทางหรือยกเลิกทันแล้วได้เงินคืนมาในขณะที่ทองใช้ไปแล้วแล้วทำแบบเนี้ยพฤติกรรมแบบเนี้ยซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆถ้าใครที่เข้าข่ายลักษณะนี้เนี่ยเขาจะแบน ไอ ดี นั้นนะครับผมเขาประกาศวันนี้นะครับวันที่สิบสี่ก็หมายความว่าถ้าเกิดใครเข้าเกมไปนะครับแล้วอาจจะมีข้อความอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพตัวอย่างให้ถ้าขึ้นข้อความว่า Account ban หมายความว่าบัญชีหรือ ไอ ดี ของคุณนี้เนี่ยถูกแบนในกรณีนี้นะครับจริงๆการถูกแบนมันมีหลายกรณีนะครับผมอย่างเช่นมีพฤติกรรมร้ายแรงมีพฤติกรรมที่ผิดระเบียบอย่างร้ายแรงเช่นอะไรบ้างอ่ะการกดออกเกมออนไลน์กดออกระหว่างคันอันนั้นอาจจะถูกลงโทษแบบเรตติ้งนะจาก A ไป C และเล่นออนไลน์ไม่ได้นะครับผมแต่ถ้าถูกแบนเนี่ยอาจจะเป็นพวกใช้ใช้อะไรอะโปรแกรมโกงใช้บอทหรือหรือในกรณีนี้นะครับผมก็คือใช้วิธีการแบบเติมแล้วยกเลิกเติมแล้วยกเลิกหรือในภาษานี้เขาอาจจะเรียกว่า refund นั่นเองนะครับ refund หมายถึงว่าขอเงินคืนนะครับคุณอาจจะไปขอเงินคืนกับธนาคารเวลาคุณเติมไปแล้วแล้วคุณแบบโอ้หมั่นไส้เหลือเกินแบบเติมเติมแล้วเปิดไม่ได้อะไรเงี้ยนะทั้งที่ใช้ทองไปแล้วเนี่ยก็ไปขอเงินคืนหรือ refund นะครับอันนี้ก็ก็ลองไปคือถ้าเกิดใครไม่ได้ทำกรณีแบบนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะครับผมแต่ถ้าบางคนอาจจะถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าเติมเติมทองกับทางร้านต่างๆมีโอกาสหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องบอกว่าให้เลือกเติมกับร้านหรือเพจที่มีเครดิตมีความน่าเชื่อถือนิดนึงนะครับอ่ะประมาณ <laughs> บอกแค่นี้ละกันนะครับก็ดูดีๆนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ร้านเติมทองมีเยอะเหลือเกินนะครับแต่ลึกๆเนี่ยผมก็ไม่รู้นะในทางเทคนิคไอ้คำว่าเติมแล้วยกเลิกของทางพี่โคเขาเนี่ยเขาหมายถึงว่าอะไรหมายถึงเราไปกดยกเลิกไอ้รายการที่มีปัญหาแล้วมันก็โดนเหมือนกันเหรอผมว่าเขาคงไม่ใจร้ายขนาดนั้นนะสำหรับจังหวะที่ทองไม่เข้าแล้วเราไปยกเลิกรายการที่มันค้างอ่ะเพราะเพราะเรายังไม่ได้ทองไงถูกป่ะแต่มันบางทีในทางเทคนิคมันอาจจะเข้ามาแล้วแล้วมันไปค้างอยู่ปลายสายแล้วแล้วพอเราใจร้อนไงเราไม่ได้ไปออกเกมเข้าใหม่ถ้าเกิดเราออกเกมเข้าใหม่แล้วทองมันก็อาจจะเข้ามาแล้วแต่เราแบบไปยกเลิกก่อนเนี่ยมันอาจจะแบบเป็นการสวนทางการของระบบแต่เขาใช้คำว่าอย่างต่อเนื่องนะอย่างต่อเนื่องถ้าเกิดเราทำแค่ครั้งสองครั้งแบบว่าเออเราไปยกเลิกไม่ก็ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดคุณจงใจอ่ะจงใจแบบใช้วิธี refund หรือใช้วิธีแบบยกเลิกเพื่อให้ ได้ประโยชน์กับ ไอ ดี ของตัวเองอ่ะแบบไม่ไม่จ่ายตังอะไรเงี้ยอันนั้นก็เข้าข่ายนะครับผมมันคือความร้ายแรงนะครับความผิดร้ายแรงของการละเมิดนะครับโอเคถ้าใครวันนี้เกมเปิดนะครับถ้าตรงเวลาก็บ่ายสามไม่ถ้าไม่มีเลื่อนนะหรืออาจจะไวกว่านั้นหรืออาจจะช้ากว่านั้นนะครับถ้าเข้าเกมไปแล้วเข้าไม่ได้มันอาจจะขึ้นว่า Account ban นะครับก็หมายความว่าหรืออาจจะมีคำว่า suspension นะครับผม Account suspension Account ban นะครับผมขึ้นอยู่กับว่า wording เขาจะขึ้นว่าแบบไหนนะครับผมก็ติต่างว่าเนี่ยมันเกิดจากกรณีนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าเอ๊ะผมไม่เห็นทำผิดอะไรเลยผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยนะเอ่อเติมก็เติมเองไม่เคยเติมกับร้านหรือว่าเอ่อไม่เคยยกเลิกอะไรก็ตามมั่นใจว่าตัวเองไม่ผิดนะครับอันนี้อาจจะต้องติดต่อทางโคนามินะครับผมผ่านทาง contact นะครับก่อนเข้าเกมมันจะมีจุดสามจุด contact แจ้งรายละเอียดไปแต่ไม่แน่ใจว่าการตอบกลับการแก้ไขปัญหาจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับหลักฐานที่เราอาจจะต้องไปหามายืนยันนะครับว่าเราไม่ได้ผิดจริงนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่เคยโดนแบนผมก็ไม่เคยติดต่อเรื่องนี้เหมือนกันนะครับแต่คิดว่าน่าจะสอบถามได้นะครับผมแต่แต่โดยปกติเวลาโดนแบนเขาไม่ได้เขียนนะเขาไม่ได้เขียนหน้าหน้าหน้าที่โดนแบนนะครับว่าคุณโดนแบนเนื่องจากสาเหตุอะไรเนื่องจากนู่นเนื่องจากนี่เขาไม่ได้บอกเขาแค่บอกว่าเออคุณเดินโดนแบนนะครับ <laughs> และระยะเวลาก็ไม่ได้บอกเลยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบนถาวรเลยนะถ้าแบนร้ายแรงอะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่อยากจะมาบอกแล้วก็มาแชร์กันนะครับถ้าเกิดใครเจอปัญหาวันนี้ที่เข้าเกมไปแล้วขึ้นข้อความว่าบัญชีถูกระงับหรือว่าบัญชีถูกแบนนั่นเองนะครับส่วนณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่นี้นะครับเกือบจะบ่ายสองแล้วนะครับผมหน้าเว็บไซต์ยังไม่มีบอกนะครับว่า Epic วันนี้เนี่ยจะเป็นใครมานะครับผมก็เอาเป็นว่าอีกไม่กี่นาทีก็คงรู้กันนะครับเดี๋ยวเกมเปิดก็คงรู้กันนะครับเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องที่อยากจะบอกก็คือเรื่องของ ไอ ดี ที่โดนแบนนั่นเองนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับใครมีใครเจอกับตัวเองนะครับผมก็ลองทักแชทมาคุยในเพจผมได้นะครับเผื่อเผื่อผมเคยเจอคำถามจากบางท่านที่เกิดปัญหาเดียวกันแล้วอาจจะแชร์แบบเอ่อให้คำแนะนำได้แต่ผมก็ไม่รับปากนะว่าจะให้คำแนะนำได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่เห็นใจคนที่เจอปัญหาแล้วหาทางออกไม่ได้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าโอ้ผมรู้ตัวว่าผิดครับพี่แต่ผมอยากให้พี่ช่วยอันนี้ก็จนปัญญาเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าผิดถ้าผิดจริงๆนะโอเคนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับไปละบ๊ายบายสวัสดีพี่น้อง